Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวละคร ตัวสุดท้ายที่ลุงจะรีวิวในรอบเดือนนี้นะครับผมอ่าก็เป็นเจ้าสาวสวยสุดเท่ชิออนนะครับผมผมจะมารีวิวนะฮะในร่าง Hyper Master แล้วก็ พี ร้อยด้วยครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาทำสดๆเลยนะครับผมก็วันนี้มันเป็นวันที่ไม่ ไม่คูณสองด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเอ่อมันจะต้องใช้ตัวละครเยอะขนาดไหนนะครับผมโอเคครับผมเราไปกันเลยฮะมา เรามาทำเจ้าชิออน พี ร้อยกันนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้เอ่อตีบวกไปเลยนะตีบวกคือ คือสลับมาเป็น สลับมาเป็นอ่า ultra เรียบร้อยนะครับผมเป็น ultra นะก็มีตัวเหลือตัวเศษอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาตีบวกกันเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนะฮะ เราเนี่ยจะต้องเอาตัวละครที่เราเนี่ยยัดไว้แล้วเนี่ยนะฮะห้าห้าห้าไว้ผมยัดไว้ตอน วันศุกร์นะครับผมแล้วพอดี ผมเอาเหรียญไปอัพผมเอาเหรียญไปอัพไอ้นี่หมดนะครับผมอัพฐานหมดนะเหลืออยู่ตอนนั้นมันเหลืออยู่สิบล้านนะครับผมผมก็เลยทำไม่ได้ในวันศุกร์นะผมก็ลืมคิดไปนะครับผมว่ามันใช้เหรียญเยอะนะฮะโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยนะครับก็เลยได้มาทำในวันนี้นะฮะเป็นวันอ่า เป็นวันอังคารนะผมอัดวันอังคารตอนสี่ทุ่มนะครับผมอ่ะเป็นเวลาว่างๆกำลังเสร็จจากงานจากการนะครับผมมาที่บวกกันต่อไปนะฮะอ่าตอนนี้กี่ตัวแล้วครับผม ก็มาสิบแล้วเหลืออีกสิบนะไปครับผมหนึ่ง สอง สามเอาละสิสิบตัวอยู่ไหนเนี้ย นี่ครับผมสี่ ห้านะฮะก็เรียบร้อยไปเป็นสิบห้านะก็อีกห้าตัวนะครับผมเออจะพอหรือเปล่านะ ชิออนพีร้อยหนึ่งลุ้นแป๊บ สอง สามครบครับผมสี่ห้าครับผมเรียบร้อยนะแต่โอ้โหเวลยัง หยุมหยิมมากเนี่ยต้องไปอัดให้ถึง ดูดิครับ โอ้โหยับเลยฮะจังหวะนี้ผมอัดแล้วป๊าบอัดไปเลยนะ อัดไปเลยครับผมโอ้โหดูดิขึ้นทีละสิบนะ ขึ้นทีละสองเองเหรอเฮ้ย อึ๊บโอ้โหฮะ นี่โอ้โหสิบสอง โอ้น้อยมากเลยมีตัวบวกไหมครับนี่ผมผมไอ้นี่ไปหมดเลยนะผมแบบ ผมขายไปหมดเลยครับชิปแล้วครับผมจังหวะนี้ชิปหายครับผมจะไปหาที่ไหนครับชิปผมหาย ผมจะไปหาที่ไหนครับผมเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บ มีไหมมายัดให้หมด เราจะยัดให้หมดลูกกระจอกตัวเล็กตัวน้อยเรายัดให้หมดเลยฮะมา ไม่รู้จะพอแม็กหรือเปล่านะจังหวะนี้เสร็จแล้วเราก็ไปสลับเป็นอ่า hyper กันเลยนะเดี๋ยวผมขอปั๊บปั๊บปั๊บยัดไปก่อนยัดไปก่อนหมดแล้วครับ จังหวะนี้ครับผมตัวละครที่จะยัดได้ เอาไงดีครับมันหมดแล้วนะฮะก็คือสองร้อยสิบสามเลเวลนะฮะ ยังไงก็ต้อง max ครับผมวันนี้มา เรามา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขั้นสูงสุดมาทีนี้มาที่ นี่ไงยัดเลยครับมงมงมึงมึงผมยัดหมดนะเพราะว่ามันพีร้อยไปแล้วเรียบร้อยนะผมสำหรับเจ้ามงนะแล้วก็เจ้าแกะแล้วก็เจ้ามูลอันนี้ด้วยนะ มูลอัศวินหรือเปล่าชื่อมันโอ้โหชิปแล้วฮะไม่มีตัวบวกฮะจังหวะนี้ ผมจะเอายังไงดีครับเนี่ย มาโยยผมแม็กไปแล้วนี่ผมเอามาโยยยัดดีกว่าฮะ มาโยยยัดไปเลยเกะกะเฮ้ยมันก็เกะกะเรายัดไปเยอะ ยัดไปเยอะ จุยจุยแล้วมันพันกันนะยัดไปเลยนะครับผมไหนผมดูมาโยยก่อนเดี๋ยวเผื่อย่อยไปแล้วมันไม่มีนะครับผมอุ้ยมาโยยอยู่ไหน เอาละครับผมหลังจากที่เราไปตีบวกหาตัวละครไปยัดยัดยัดมาเรียบร้อยนะก็ถึงเวลาครบสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับผมก็ ไปเดี๋ยวเราไปดู skill ของมันกันนะผมว่าจะ ว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับผมเออ มาครับผมมามาชิออนนะฮะ ชิออนชิออนก็เป็น ranger สายพลังนะครับผมเป็นตัวฟรีนะฮะฟรีจ๋าเลยนะครับผมคือหาได้ stage พิเศษนะครับผมเราสามารถหาได้ใน stage พิเศษนะครับผมก็ เรามาดูรายละเอียดของมันกันนะครับผมเป็น ranger ธาตุไม้ สายพลังนะครับผมพลังโจมตีกายมาแค่ สามแสน นะครับผมแล้วก็พลังชีวิตมาแค่สามล้านนะครับผม ความเร็วในการโจมตีช้าความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ช้านะครับผมระยะโจมตีหรือจุดยืนของมันอยู่ที่จุดหนึ่งร้อยนะครับผมก็ เป็น ranger สายพลังครับผมตัวฟรีครับตัวฟรีจะเอาแค่ไหนครับผม ก็ตัวฟรีครับผม <laughs> ก็แร่ธาตุใช้ หนึ่งพัน นะอันนี้มารีวิวในร่าง ultra นะทีนี้เราจะสลับเป็น hyper นะครับผมมา โอเค ครบครบครบสลับเลยครับผม โป้งป้างครับผมปั๊บเขาให้ สลับนะครับผมชิออนสาวสวยแม่สาวสวยชิออนนะครับผม ก็ เรียบร้อยนะเรียบร้อยสลับแล้วมาเรามาดูกันนะฮะ ชิออนก็ skill หนึ่งไปเราไป skill หนึ่งกันเลยนะครับผมเสิร์ฟอาหาร homemade เปี่ยมด้วยความรักนะสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรูอันนี้ก็ เป็นเอ่อยังไงอ่ะมันมีมันไม่มี damage เลยนะครับผม skill หนึ่งคือมัน ลดป้องกันเวทนะครับผมแล้วก็ ลดการหลบทักษะของศัตรูถ้าศัตรูใส่ทักษะใส่หลบใส่เกียร์หลบทักษะมาหนึ่งร้อยนี่มันลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือเจ็ดสิบนะครับผมก็ถ้าออก skill นี้มันก็ลดหลบทักษะของศัตรูทันทีเลยนะครับผมก็ skill หนึ่งนะฮะกว้างสองร้อยแปดสิบจุดนะครับผม cooldown สิบสองวินะ นานนานนะครับผม cooldown สิบสอง สิบสองวินะครับผมก็ skill สองของมันเนี่ยโจมตีศัตรูด้วยดาบนะครับผมก็มี damage สองพันสี่ร้อย นะครับผมหรือ ยี่สิบสี่ เท่าแต่ skill นี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะ กระเด็นถอยหลังขนาดไหนนะครับผมอืม skill สองกว้างสองร้อยห้าสิบจุดนะครับผม cooldown เก้าวินาทีนะครับก็เกียร์ที่ใส่ก็ใส่เลยครับผมค้อนโล่กระเป๋าออก skill นะครับผมส่วนลุงใช้เป็นเซตนี้ครับผมก็มีกระดิ่งคริสต์มาสนะเน้นออก skill นิดนึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเยอะขนาดไหนนะฮะก็ผมขอบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวเกียร์คริสต์มาสมาเนี่ยน้องๆครับผมเก็บ ruby ไว้เปิดได้เลยนะอ่ามันดีมากๆเลยนะเกียร์กระดิ่งทองคริสต์มาสนี่นะครับผมอ่ามันดีกว่าเกียร์เจ็ดดาวบางชิ้นอีกครับผมเออก็ ดอง ruby กันไว้ครับผมว่าน่าจะใช้ประมาณสักอ่าพันสองน่าจะได้เห็นน่าจะได้เห็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับผมอ่าก็ลองเก็บหอมกันดูนะครับผมเก็บหอมรอมริดกันดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านกันเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูด่านกันเลยนะครับผมสำหรับน้องชิออนเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนการเดินการวิ่งการออก skill ท่วงท่าของมันเนี่ยจะจะเด็ดจัดจะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก็ ผมก็ว่ามันเป็นตัวฟรีนะมันก็ ธรรมดาผมผมว่ามันก็งั้นๆนะครับมา โอเคชิออนชิออนมาไปฮะชิออน มาดูกันเลยครับผมมาดูกันเลย แรกเก้าสิบแปดนะครับน้องๆโอเคครับมาแล้วชิออนเดินนะเดิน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 ออกมา skill ป๊าบโอ้โหออก skill สองทันทีฮะ อะไรกันเนี่ยมันกระเด็นอยู่นะเมื่อกี้อ่า damage ไป กระจึ้งหนึ่งมามา skill หนึ่งไม่ออกออก skill สองเฉยเลยครับผม นี่ skill หนึ่งเมื่อกี้นะครับผมเหมือนแม่นางจะกำลังเสิร์ฟนะแต่ว่า โดนอ่าเดี๋ยวดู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  ปาบโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ครับ skill หนึ่งครับฟาดนี่ skill สองเฮ้ยเหมือนฟาดเหมือนอินุยาชะเลยนะจริงๆครับผม ขอดูอีกทีขอดูอีกทีฟาดหน่อยเพื่อน ปาบโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าต้อง max นะต้อง max ผมบอกเลยว่ามันต้อง max นะเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะแบบเชื่องช้านี่เสิร์ฟอาหารฟราบสีม่วงขึ้นมา ปาบนี่กระเด็นนะกระเด็นนะเฮ้ยกระเด็นกระดอนครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราชิออนมาลง พี วี พี ดีกว่าเดี๋ยวผมขอเล่นในโทรศัพท์นะมันจะได้รีวิวในโอ้โห เฮ้ยมันแรงอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยชิออนเก่งจัดนะครับเฮ้ย เหมือนจะเก่งอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะเก่งครับผม <laughs> มันเป็น Ranger ที่โอ้โหเป็นตัวฟรีที่ผมเห็นเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดว่ามันตีกระเด็นติด ติดดีนะใน stage หลักนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าในเอ่อ พี วี พี เนี่ยมันจะโหดจัดขนาดไหนนะไม่รู้จริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะ สำหรับเจ้าชิออนนะครับผม มา ก็เดินช้านะต้องใส่เกียร์แบบ ให้มีวิ่งอ่ะ ให้มีวิ่งเร็วๆหน่อยอ่าอันนี้มาออก skill หนึ่งนะ ฟาดเนี่ยดูดิมันกระเด็นนะมันโอ้โห skill มันรูปร่างนะครับตรงพื้นเนี่ยมันคล้ายๆกับอินุยาชะเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโกงว่ะ เฮ้ยผมว่ามันโกงนะ ตัวเป็นตัวฟรีที่คือน้องๆเนี่ย จับมาแล้วมาปั้นเป็น ผมว่าเล่นได้นะลีกทองลีกเพชรสามเนี่ยผมว่าเล่นได้จริงๆนะครับผม น่าเอามาปั้นนะชิออนเฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำไอดีป้ายม่วงนี่ผมไปทำเจ้าชิออนดีกว่าครับผม ทำชิออน max ดีกว่าครับเออ น่าสนใจน่าสนใจดูดิ เฮ้ยมันมันแรงอยู่นะเนี่ยโอ้โหฟาดสามดอกหายเลยครับผม เฮ้ยออกมาเยอะๆก็ปั่นป่วนอยู่นะครับเนี่ย เอาละสิฮะจะฟาดเข้าไปโอ้โห ฟาดเข้าไปโอ้โห ฟาดเข้าไปโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแรงครับแรงเฮ้ยคิริวนายนายตกกระป๋องไปแล้วคิริว มาทำไมเอจิโก เฮ้ยเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเจ๋งดีเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเฮ้ยเรามาดูเลยนะครับเรามาดู skill ของมันเนี่ยเฮ้ย พอมัน max แล้วเนี่ยมันมันเพิ่มความโหดขึ้นมาเลยนะเออ เฮ้ยมาดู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 กันครับผมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆมาดูกันครับ ตัวฟรีที่โหดที่สุดในสามโลกครับผมมาเรามาดูกัน ผมว่าน้องๆที่คือที่เพิ่งเล่นมาแบบกลางๆแล้วนี่ผมว่าเอามาปั้นเลยจริงๆเก็บเก็บตัวมาแล้วมาปั้นเลยครับผม ดูครับดูครับดูครับ ฟ้าบ skill หนึ่งโอ้โหแต่ต้องเกียร์ดีๆหน่อยนะเออใส่รองเท้าไปเลย ใส่รองเท้าแล้วช่องสุดท้ายนี่ก็ใส่เป็นกระเป๋าออก skill นะครับผมช่องแรกใส่ค้อนไปเลยเออเรามาเน้นมาตีกระเด็นนะฮะ ดูดิ อือหือขึ้นพาดเพียบเลยนะเขาตีไม่เข้าเลยนะเพราะว่าเรามีอัตราการหลบนะครับผมลดหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหคาริสเมื่อกี้เผลอปล่อยคาริสนะครับผมอ่าคาริสมีก๊อป คาริสมีก๊อป ไปเดี๋ยวไปดูอีกรอบเดี๋ยวปล่อยตัวเดียวนะเดี๋ยวปล่อยตัวเดียวแล้วมาดู skill กัน ชัดชัดๆเลยนะครับผมมา เฮ้ยรีบชนะหน่อยดิเอาไปไปมิลิมมามามาให้หมดมาให้หมด มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดรีบรีบจบรีบจบอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมเออ มามาโอ้โหมันก็ค่อนข้างเจ๋งอยู่นะครับผมสำหรับเจ้าเอ่อชิออนนะครับผม ชิออน มานี่สิเจ้าชิออนไปฮะ มาเดี๋ยวผมปล่อยตัวเดียวเลยนะมาตัวเดียวนะ เดินออกมา เดินออกมา เดินออกมาดูว่ามันจะออก skill อะไรนะ skill หนึ่งครับปั๊บลดหลบ skill ไปอ้าวตายครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเราปล่อยตัวใหม่ออกมาได้นะครับผม รอดู skill สองนี่มันติด buff ฟาดครับผมโอ้โหนี่ก็ damage ประมาณกระจึงหนึ่งนะกระจึงหนึ่งนะครับผมเออ ฟาดไป โอ้โหตายครับผมก็ค่อนข้างตายง่ายนะค่อนข้างตายง่ายนี่คือ ฟาดไปโอ้โหกระเด็นถอยหลังแรงเกิน ฟาดไป มา ป้าบก็ให้ ป้าบเนี่ยโอ้โหแรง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 จริงเดี๋ยวทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองใช้เกียร์ฟรีนะครับผมสำหรับน้องๆที่ไม่มีเกียร์ดีๆใส่เอาเราใช้เป็นเกียร์ฟรีเราจะใช้ เซตไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองใส่แล้วลองเอามาตีให้ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้ไหม skill มันออกดีไหมนะครับผมอืม มา เรียบร้อย จะใช้แบบเกียร์ที่ฟรีที่แบบหาได้ในตามกิวเลยนะผมตาม guild raid เลยนะครับผมเออ มาลองดูนะว่าเอ้ยผมมีเกียร์ฟรีเหลือหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะฮะ ก็อ๋อมาผิดอีกแล้วมาที่ทีมนะฮะ โอ้โห เกียร์ล้นคลังครับผมมา ก็เดี๋ยวขอถอดแล้วเรามาใส่เกียร์ฟรีด้วยกันเลยนะครับผมมาดูกันว่า เราเนี่ยจะพร้อมขนาดไหนนะฮะผมขอใส่เป็นรองเท้าเลยอันดับแรก ผมขอใส่แบบนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเกียร์ฟรีผมมีไหมฮะ เกียร์ฟรีอยู่ไหนครับผมเกียร์คริสต์มาสนี่ก็ถือเป็นเกียร์ฟรีนะคือรอบคริสต์มาสเนี่ยห้ามพลาดนะครับผมสำหรับคนที่มาเล่นใหม่นะเออมันเป็นเกียร์ที่แบบ จัดจ้านนะครับผมเกียร์ฟรีอ่ะอ่า หนึ่งชิ้นที่ต้องใส่นะครับผมผมจะใส่เป็นค้อนอันนี้นะครับผมอันนี้เลย ถอดออกมาเกียร์ฟรีหาได้ตาม กิลนะครับผมตาม guild raid เวลาเราไปตีบอสกิลเนี่ยมันตายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ drop มานะครับผมลองไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมวิธีการหาเกียร์นะครับผมใน guild raid นะครับผมเออ ไหนอะนี่ค้อนมาแล้วฮะมาพลังมันจะมี มันจะมีพลังชีวิตและโจมตีกายนะครับผมส่วน ช่องกลางเนี่ยเกียร์ฟรีผมมีอันไหนผมจะใส่อันนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันมีเหลือหรือเปล่าสำหรับเกียร์ฟรีในช่อง LUNG YUT Channal เนี่ยมันจะมีเหลือสักชิ้นไหมครับผม เออมาดูกัน โอ้โห เอาจริงๆนะชุดอาภรณ์ของเล่าปี่หรือรองเท้าของเตียวหุยเนี่ยใช้ได้นะมีความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมถ้าผมอันนี้ ชุดฮาโลวีนนะอ่ะใครที่มาเล่นไม่ทันก็ต้องรอกิจกรรมนะ มีแน่นอนนะครับผมผม อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เกียร์ฟรีที่หาได้จากกิลนะผมใส่ไปเลยครับอ่าแล้วช่องสุดท้ายนี่นะฮะสำคัญนะครับผมเกียร์ฟรีนะผมขอใส่เป็นกระเป๋าออก skill นี้ครับผมอ่ามาดูกันนะครับผมน้องๆสายฟรีต้องมาดูเลยนะครับผมว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าโอเค หลบ skill สี่สิบแปดใช้ skill สี่สิบสามเดี๋ยวผมหาค่าที่มันหลบห้าสิบมันจะพอมีไหมอ่านี่มีครับผมผมถอดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะใช้การใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมเออซื้อเอ่อใช้ไปซื้อก็ตรงก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าว่าใช้ได้ไหมไปซื้อเอ่อขนมขนมข้าวเตี๋ยวข้าวเหนียว ตื้อตื้อตื้อ เอ่อใช้ไปซื้อของอะ <laughs> คนละแบบกันนะครับผมอ่าใช้ได้ก็คือสามารถใช้ในตัวละครนั้นๆได้หรือเปล่านะครับผมโอเคไหนล่ะนี่ อ่ะมีหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอได้ถูไถนะนี่คือเกียร์เซตฟรีเลยมาเรามาดูกันนะฮะใน stage หลักนะมันจะออก skill ดีหรือเปล่า มันจะใช้งานได้ไหมอ่าในตี stage หลักนะเออถ้าตี stage หลักได้ ในเอ่อ พี วี พี ก็ใช้ได้ครับผมแต่อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะ drop ลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ น้องชิออนสุดสวยนะคือดีไซน์รอบนี้ค่อนข้างดีนะนี่เห็นไหมครับผมมันจะช้านะแต่ผมแนะนำให้ถ้าเกิดมีเพิ่มความเร็วหน่อยกับชุดของเตียวหุ่ยอะไรพวกนี้ได้นะได้ นี่ดิเห็นไหมฮะออกมาเลย skill สองเห็นไหมครับผมเอาสิก็ได้เหมือนกันนะเออ ฟรีทั้งตัวละครฟรีทั้งเกียร์ดูดิครับโอ้โหฟาดฟาดคือมันมีมันมีความแรงของมันอยู่แล้วนะครับผม skill สองมันมีความแรงของมันแล้วถ้าเกิดมันติด ตีการเดนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม skill หนึ่งมันน่าจะเป็น damage พิษด้วยนะมันจะเจ๋งมากๆเลยนะครับผมโอ้โหเสียดายมากๆฮะ สำหรับเจ้าชิออนเนี่ยเออแร่น้อยแร่น้อยนะเราไม่จำเป็นต้องใส่พวกรถแร่เลยนะนี่อ่าสายฟรีเข้ามาดูได้เลยนะครับผมอ่า อ้าว ไอ้เจ้าซัลลี่ แม่มดมาทำไมครับเนี่ยนี่ฮะเห็นไหมมันออก skill รัวๆเลยนะ skill สองมัน cooldown เก้าวิครับผมแต่ว่า ใส่เกียร์ที่ออก skill นี่มันใช้งานได้ดีนะผมถึงมันจะเดินช้าเราก็หาตัว buff ความเร็วมานะฮะตัว buff ความเร็วมาให้มันวิ่งมาเข้าจุดยืนแล้วออก skill สองรัวๆอะไรแบบเนี้ย นี่เป็นยังไงครับผมเนี่ยเป็นยังไง สวยงามนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมออก skill ได้ เช่นกันนะครับผมเกียร์ฟรีก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมอ่าวันนี้ผมไม่ขอตี พี วี พี นะเพราะผมมารีวิว skill แล้วก็รีวิวอุปกรณ์การใส่ของของมันนะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวน้องสุดสวยชิออนนะครับผมก็ เรียบร้อยกันไปนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็มันเป็นกำลังใจของ LUNGYUT Channel เลยนะครับผมที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้น้องๆได้รับชมกันนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย